เอ้ยผีหลอกผีตาแหกคักคัก ว่าแกงพระบาทเนี้ยก่อนตั้งเวทีเห็นบอกว่าเป็นตัวเป็นตนหายตัวได้พร้อม
มาเขาก็แต่งขันแต่งขันดอกไม้ดอกไม้เขาได้ล่ะ
ผี ผี ผีตาแหกพร้อมเนี่ยล่ะกัน
โอ้ยก็จะว่าไปทัวหลาย
เอาว่าได้ว่าเจ้าเมีย
ว่าไงสัตว์
ทุกข้างเจ้าเลยผี
แล่นมาอย่าง
ตื่นยัง
อุ้ยสักกล้าถาม
ตื่นยังครับ
กระตื้นเจ้าล่ะครับ
คิดตื่นหาคิดแต่งหยังรอกว่านี้เนาะ
อุ้ยก็รอฉันนี่ผู้ดีสิบ่เปียติ
ยา
แม่มึงเสียวหัวไหมติเดิน ไม่บอกนี่แม่ มึงอารมณ์บ่ดีอยู่
ยา
สาวเด้อเออมึงเห็นบ่ สิว่าอย่างกับว่าทำแม่มึงจีหัวหายากมึงจี กูเกิดกูเดาไว้ไหมฟาด โกหูยังหมาเนี่ย เกิดได้ไหม หัวขึ้น
เฮ้ย ไอ้กูถามมึงแน่ มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูจะจังแล้วแม่มึงติบาทเนี่ย บุยบุยมึงจักตากาถามกูเท่ มึงเป็นหลายแล้วมึงนี่มึงจะ มึงเป็นเนี่ย สมาถามกูจังเลย
กูให้โอกาสมึงตอบอีกแค่นึง มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เอากูบ่รู้ อุ้ยบอกกันนี่มาสร้างหลั่นล้วนเละจะบันนี่
เขาบอกเขาไป
ยา
ใส่ไปอย่างจักบาทเด้
<laughs>
เออ
เฮ้ย
เออ
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
โอ้เป็นโจร
โจร
ฆ่ามาแล้ว999ศพ
ป้า
พาโหดเหื่อม
มือนี่ก็ที่พัน
มาตัว กูสั่งอยากตายดับโพนมึงแท้ มึงจะมาฆ่ากูจังไหน
เขานักขาได้999หัวได้นี่
เออ
มันจะสู้เขาอยู่แต่ซ้ำเก้าอี้ตัวเดียวนี่
โอ้ยก็จะสามารถสิยาน
บักปอบนี่คือกันถือดาบอยู่ในมือไม้คนลูกน้องสองคนไปเลย หน้ามันก็ไม่เป็นทยานให้เว้ย
หน้าแผล
เฮ็ดให้มันเป็นทยานให้มันเยี่ยมๆได้เพียงไหนฮะ
พยุทธ ขันปอกหล่อนๆแล้วคอยกินจ่าวมันเนี่ยเด้อเด้อ
มันบ่แม่นบักพร้าวนี่เด้นี่
เฮ้ย
โตซื้อมาจากไหน
ขออนุญาตประกาศว่า
ว่า
ประกาศมาอย่าง
สาวๆหน้าที่เยี่ยมมองหน้าผม
โอ้ยเล่นของเด่นจี
ผมมีเมียแล้วเว้ย
แต่ว่ามือว่านนี่ไม่ใช่นึงมองหน้าเจ้าข่อยกลับไปบ้านแล้วไหลตายเลย
ได้ยินข่าวว่าแม่งมาคุ้มมันบ่ไอ้ผี
มันคือดังดีแท้
แม่งมาคุ้มแต่ว่ามันนี่ไม่อยากกูมาคุ้ม
โอ้มีเมีย อุ้ยสังกามีแต่เมียซื้อวางไหน
อีแขก
มันบ่แม่นนี่แขกนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว มันบอกว่านี่คือว่าซื้อว่าอีหนึงอีก
เขาฟังซาว่ามึงสี่หมาอยู่บักเอ็ดดี้
บอกเขาไปเจ้าของซื้ออย่าง
ยา กูนี่แหละที่มาโจร
เออ
ฉายากูคือว่า องค์ปริมาณ
องคุลิมานมันบ่เป็นอมปริมาณบัก
ไงงอกเลยวะ
ข้างตัวกู
โอ้ยเฮ็ดไหนมันเงียบๆเป็นตะยานแน่มาจนเฮ็ดไอ้มันเป็นเงียบเงียบเป็น
อะ แค่นี้มาโหดพ่อมันบ่
มันบอกโอ้ยมันบอกโหดหรอกครับนี่ นี่เขาย่านไหนเห็นป่ะ
บริยานมันคือกินดังเจ้าของได้สิ
มันกินได้ดีจังเลย
กินแม้ว่าหันแม่ลึก
กินแบบนี้
มันลึก ตาญาติแต่ว่าเป็นตาญาติให้บ่ใกล้หรอก
แม่กูเกือบตาย หายใจไม่ออกตัว
คนพี่บ้ากินดังเจ้าของได้
ฉันแบกเบาเลย กูมันก็จะเรื่องเครือ
เดี๋ยวคอยเสาขาซะ
ไม่อยากเจ้ากำกระดัน
999ศพอันนี้คนที่พัน
แม่น
ขาไปเพื่ออย่างครับ
บอกเขาไป
อมติ
ปะ
ยะขาหนูเถาะกูขอลอง
แม่นยาขาเถาะเศร้าเป็นคนดีซะ
อ๋อ เสียใจกูเกิดมาขาอย่างเดียว
ไม่เอา
แม้กระทั่งสาวๆกูยังขามาแล้ว
เสียอยู่
เอาตัวสิค่ะ
เอาไหน
ถามมึงยังมีชีวิตรอดมึงเอานิ้วมือมาแลก
ให้เขาเอาไปเพื่ออย่าง
เอามาห้อยคอเป็นอมตะ
เอาให้เขาไป
ทำไมนิ้วเลยว่าขากู
บ่ขา
เอามา
เอา
โอ้ชัดเจน
มันไม่อย่างไรลูกพี่
โอ้ย อาจารย์
ว่าวโดนแล้วเต้ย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 
เต้ยบ่
เอ้ยเจ้าภาพเพิ่นตาฟอนอยู่นั่น
เต้ยเอา
เอาเอา
แม่งข้างแตกเขาตัวมัน โอ้
อี
ปะโถอียาปากหมาอียาปากดีอ้างแต่ว่าเป็นยา จะกินมา จะกินมา
เดี๋ยวแม่ไม่ได้เขาเต็มเลย
อีปอบมึงเอ้ยแป้งเย็นเข้าตากู
ยังพอ
นี่กับพี่ปอบเลยเขามาฟังหน้าฟังหลังเอาแป้งโพกเขาเห็นยังไงน่ะ
แม่ยังเลยดิ
เจ้าเห็นอย่างมาหนึ่งน่ะ
น้ำหายากินข้าว
เดี๋ยว ก่อนอื่นมึงขีบแป้งออกจากตายกูสักก่อนอีอุ้ยอีควยท่ามึง เข้าถ้วยนึงเอาโลดไป
ยังพอ
เจ้าเล่นเป็นตัวไหน
ที่เกี่ยวคอม
เอาไว้วันท้องมาแม่นจี
พ่อแม่หนุ่ยวัดช่องกินงานแต่
โอ้ยวันท้องคืองามแต่บรรดาผีหน้าตัวไหนโดนใจให้บอกมาที่นี่ ตัวรับยังไง
ยากินปิง
โอ้ย
เพราะมันยาจริง
มึงเข้าใจกันผิดหรือว่ามาที่นี่ไหม
แม่
แป้งเก่าแป้งแสบแป้งธรรมดามึงก็บอกมาใส่อีปอบภาคใส่
เพราะมันยาบอก
มึงไงตัวบ่
แม่พี่ยาก่อนใจ
สากต่อไป
สาดต่อไปอีกแล้วบอก
สากต่อไปจังออกมา
ว่า
เออก้าวตนก้าวตนมันเรียบร้อยสักวันมันเอาเหอะมันว่ามันจะพวดพลาดมันเอาขาเขาเลยเด้
ผู้ใดม้นพระระบาดเนี่ย
เรวดาตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหักแม่ลาบดีน้อย ใจพี่สายยังห้อยน้ำน้ำทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบันรู้ใด เพราะใจอายห่วงแต่นาง นี่ อีลาวดี อีหากินแม่มึง
ทางในเมืองนากันเถอะ
มึงมันอาจเป็นคนสอมรำสอมป่อมสองกินสองใจ มึงหลงกูมาอยู่นี่เชียวระ
ไม่ยังอีก
กูน่ามามึงแทบพลิกแผ่นดินเชียวระ
โอ๊ยจะบีบดังเอาหรอก ออกมาโพโวเพเวสิมาดังเอาได้เอา
เอากูน่ามาหามึงแมว
บีบดังจังหวัด มันสุดแท้
บีบู
อย่าเล่นของนอกโลก
บ่เป็นปลาหมึกนี่นี่
เฮ้ยบ่ตั้งหน้าตั้งหลังโพโวเพเว
เอาเส้นมันไห
เจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าแม่นไผ่
เรวัด
ไอ้จะมาเล่วัดโถ่ยมันบอกคือเล่วัด
เล่บ้านบอก
อุ้ยแล้วคือมันมีอยู่
คือหยัง
ไส้อยู่
กูบ่เล่นเด้อไส้อิ๋ว
มันเป็นหยัง
ฟันน้ำหมาพระไตรปิฎก
มันมวนไปไหนดิ
มันเป็นลาบดีเหรอเจ๊
ไม่ใช่
วันสุวัฒนาแฟนใหม่มึง
โอ้ยมาท่านได้แล้วดู ก็ยังมาข่อยเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เออ
เจ้ารับยังไงเจ้าพ่อโสกันจะได้นี่
ผู้จ่ายเงิน
แม่น
ไปได้สิใจ
ท่านได้
เพิ่นจ่ายแล้ว
จะจ่ายแต่จะมาเปิดงานพุ่น
เออ
แจ้งผู้ที่ค่อยสิจ่าย